อืมพ so so ี่น้องนี่คือมื้อเฮาสิใส <mission> anyway. ่กับมันเนาะตหวานนั่นแหละมันเฮาลารมณกำลังนี่คือซอยซอยมันผมเป็นซอยเฮาใหญ่โผบ่ปอโอ้พอดีบวดี้สวีดี้สดี้สดีหอบเด้อหอบเด้อพี่น้องสบายคนโก้สุริยมบันทากินตบวานบาเนี่ะ ้างซ้ายไอ้ตรมบ้านในกิจนี่บ้านเขาเอิญบ้านจำมีโบตุ่มอึ่งช่องนวยอึองใส่อลไรบ้ังเป้นกระลังหลังมันแมวกันแมวกันแมวกันแปว่าอะไรครับตังแกวไม่ใช่ โอ้มันแมวอะไรอยู่ในดินแมวอะไรอยู่ในดินครับอือพี่น้องนี่คือเอือห้าสิบใส่กับมันเนาะตอมวานนั่นแหละมันเฮาลงกำลังพอเอือมันจะเปืือยสะกวามมัน ยามหนาวพี nou, ่เนองอากาศหนาวใส่กะทินี่คือมันเฮาสนประกอบส่วนผสมอืมตัวอะไรหมอถอกเสะนอกเสถอเสีมอเปือยตตันจังค่ต้น้ำรังนนนี่คือซอยซอยมัน โมเมนต์ซอยเห่าไงโผล่บอบพอดีมันจะกาดนาวพ oh, ี่น้องเอ้ยเลิกมาเลิกเพื่อยังคุมภัยเหตุมึงติกับมาเลิกดอกสัมพอดีเลยกาดนาวกำลังเจ้าคิดหาะคอยลุยเจ๊ยอะไม่คิดตัวบ้าน

มันโม่โม <przew u. S 1> ่ยิ่โม่โม่บาเดี่มีบ่คมาเริ่มมาเทิมเลยครับท่านผู mm ้ชมสิบ huh. ์ก huh. ิเบ์บริหารป่าได้ผมห่อพี่นี่ยอ <này. S 2> ืมาเริ่มงนงวมักใหญ่เลยรุ่นไมียังอ่ะอานบ้านเอ้อ แกลมโอ้กินแกลมห้หนา,นา,นานวครับโย่เลก้น้องทานาชุกินมักนี่นาบูงแล้ว

นอน้วเนาะตอนนี้ยังไปเบึงมันว่าสุกเลอว่มันเถอออกมาหน่อเดี๋้วสุกแล้วมันเปื่อยเบิดพี่น้องเปื่อยเบิร์ดใวันนี้ เอ้ย่ดเนาะเอยคุดีเลยดีป่ะเศร้าคนไปไนยิสีทองหนามันออกกทองหนมันออกป่ะเอาไนกเอ้นี่รสีผสมใส่กันปนอเอ้ยทองเ่ลยปจับทองหนามันออกอบกันนไลใส่น้ำตาลลายๆเอ้ยเสียบนู่มเปีย อ,อเปรี้ยกมันเปียกใช้ไฟเปีกีกยงก็พี่ตองอ,อื้อปนมั่นใส่กะทิต้านนะใส่เกือล้เกื้ดิๆๆเกือบนะาะเกือล้อรูปหนึ่ง เออผมนั่งไว้นะปีละเอสกินอยู่ล้วยนะเสร็จอะเล่อยกมาอืมทีนาซีตาเอลยอยู่เฮ้บวงเลยนี่เอาบวงตัวนี้ก่อไปเชเอาบวงตัวนี้บวงหน่อยตัวนี้บวงหน่อตัวนี้กักำแหลก ออ้ยเียบ <Yeah. S 1> อลใหมีก็พอจเอาเบาิ้งครับตอนน้ำเี้บอนเนี่ยขากี่บอะใส่ข้าเนอะแลวไมเลยใช่อืม จะบบเป็นแตแซ่บแต่กแซบอยู่ได้ด้แซ่บหวโเอาจากซุ่มใช่หวานกับซ้อมซื้อมาแล้วัจะปวดตองวานไหมวานครับั้นเป็นไก่น้ำนัวหน่อย หามัปเลยเเดิมให้มือกองกินก่อนไปห้อมาใค่ไดนห้านป้าคนถึงชิมหาเบอรเงียเสียวมาโทรฉากจะคุยชิลัยด้วยอร่อยอร่อยอร่อยคลิปตุมวานมือมันมันอยู่บนนี่มือ ใส่ลมก่อนคือจะเป็นตากินอยู่ลองนี่มันมันขึ้นวันหย็ดเลยใส่งก่อนที่เป็นเองไคลิปเพียงเท่านี้เนาะเป็นผาวน้องพ่อนอนลุกผาวน้องพอเรียว่าคลิปนี่าจเบิดเพียงเท่านี้นกินมหวานจะเบิ่งนงเสือนี่ประมาณสีสันเนาะ รถมาหนาเลยเนาะเดนหนาวเอาไปคลิปไปกันเินากกไญแจกแญแจในทีกุญแกุญแจกติดตาอยนาแม่ทำลาย่าชครับเียวงไกะกกได้พี่น้องได้เป็นกำลังใจคินา